ครับ สวัสดี สบายดีพี่น้อง ลงไปเมืองใต้ดิน หรือว่า MRT นั่นแหละ สวนจตุจักรครับผม จตุจักร ด้านล่างมันจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT นะ ทางโน้นจะเป็นด้านทางขึ้น มีบันไดเลื่อน มีบันไดเลื่อนนะทางโน้น นี่ เป็นเมืองหนึ่งไปเลย อีกชั้นหนึ่งไปเลย เข้ามาแล้วครับ จะมีการขายของนะ มันจะเป็นอีกร้านขายของไปเลย ด้านล่าง เป็นร้านไปเลย เก่งมากเลยนะคนที่ทำ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน ร้านขายของด้วย เสียงเพลงดังๆ ติดไหมเนาะ เป็นโซนใครโซนมันเลยนะ อันนี้ด้านล่างของสวนจตุจักรนะ มันจะเป็นอีกโซนหนึ่งเลยครับ ลงมาด้านล่างนะ ขายเสื้อผ้าผู้หญิงแฟชั่น อาหารเครื่องดื่ม กระเป๋าอย่างนี้แหละ เต็มเลยนะ อาหารเครื่องดื่ม เต็มไปหมดเลย ร้านขายกับข้าว ขายเสื้อผ้า ผู้คนหลากหลายเลย ซื้อ ขายน้ำ ขายหยัง เต็มที่ อีกมุมหนึ่ง ไม่ได้ใส่กันสั่นนะครับ ใต้ดิน เป็นใต้ดินครับผม ห้างใต้ดิน มีวัตสันด้วยนะ แว่นท็อปก็มี แว่นท็อปก็มี ร้านขายอุปกรณ์ด้วย ไป เดินขึ้นแล้วครับ ลงมานานแล้ว นั่นก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า โซนอะไรเนี่ย มีโซนเสื้อผ้า โซนห้องน้ำ โซนให้เรา นี่นะครับ โซนให้เราพักผ่อน มาจากด้านโน้นตะกี้ เราก็จะเดินทาง มีขายอาหารด้วยนะ ลิฟต์ทางออก อ๋อ มีลิฟต์ มีขึ้นลิฟต์ด้วย แต่เราจะเดินออก อันนี้ผู้โดยสารก็จะใช้บริการ MRT แต่เราจะเดินออก เราจะเดินขึ้นลิฟต์ บันไดเลื่อน มีบันไดเลื่อน สะดวกสบายครับ เขาจะทำอุโมงค์ลอดถนนเนาะ มาซอดอีกฝั่ง อีกฝั่งของสวนจตุจักร อันนี้จะเป็นโซนของสวนจตุจักร เราขึ้นมามันจะเป็นโซนของสวนจตุจักร ด้านใน ไป